ครับยังไม่หมดเรื่องข่าวชาวบ้านเรื่องข่าวยิงกันฆ่ากันตายนะครับอันนี้เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะครับมีคนถูกยิงตายคนที่ตายนั้นชื่อนายบุญทองชัยรักษานะครับ
อืม
อายุ 47 ปีตายยังไงครับก็ถูกลูกเขยยิงฮะ ลูกเขยชื่อนายสุรสิทธิ์ศรีหานนท์นะครับ
ครับ
แล้วก็ลูกเขยวันนี้ก็มา มอบตัวด้วยนะครับมามอบตัวด้วยนะครับแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับนายสุรสิทธิ์คนยิงนะครับ บอกว่าอายุ 23 ปีเองนะครับ บอกว่าตัวนายสุรสิทธิ์เนี่ยนะครับแต่งกับ ลูกสาวของนายบุญทองชื่อประภัสสรนะครับลูกสาวผู้ตายนะครับซึ่งก็ความจริงเนี่ยก่อนแต่งก็อยู่กินกันมาก่อนนะครับประมาณ 3 ปีแล้วก็มีลูกด้วยกันด้วยนะครับก็อยู่กันโดยที่ไม่ได้แต่งก็เลยทำให้นายบุญทองเนี่ยไม่ค่อยพอใจ
อืมครับ อืม
นะฮะไม่ค่อยพอใจ แล้วก็ทางด้านของคุณสุรสิทธิ์เนี่ยก็ไปเป็นทหารเกณฑ์ซะก่อน
ครับ
นะฮะแล้วก็นายสุรสิทธิ์ก็บอกนะครับว่าหลังปลดประจำการนั้นก็จะมาจัดพิธีแต่งงานกับลูกสาวแต่ติดปัญหาว่าไม่มีเงินสินสอดนะครับทางฝ่ายของนายบุญทองพ่อตาก็บอกว่า ก็เอาเงินสินสอดมาก่อนก็ได้นะฮะ เดี๋ยวเอามาคือมาอยู่ในกระบวนขันหมากแล้วเดี๋ยวจะคืนให้
อืม
นะก็ขอให้มีเถอะไม่เอาไว้หรอก ก็ขอแต่งให้มันถูกต้องตามพิธีรีตองนะครับนายสุรสิทธิ์ก็เลยไปหาเงินมา 50,000 บาทแล้วก็มีกระบวนแห่ขันหมากมาสู่ขอนะครับลูกสาวของนายบุญทองนะครับ แล้วก็พอคือแต่งกันในวันที่ 9 พฤษภาคมนะครับ แล้วก็เอาเงินสดมา 50,000 เสร็จแล้วคือนายสุรสิทธิ์บอกเงินสด 50,000 เนี่ยก็หยิบยืมมาจากพ่อแม่แล้วก็ญาติของตัวเอง
อืม
และพอแต่งไปแล้ววันที่ 9 พฤษภาคมจนถึงวันนี้นะฮะผ่านไป 2 สัปดาห์พ่อตาคือนายบุญทองเนี่ย ไม่มีทีท่าจะคืนเงินสินสอดให้ตามที่บอกกับลูกเขย
อืม
นะฮะลูกเขยก็มาทวงไปทวงมาทวงหลายครั้งก็ไม่คืนจนกระทั่ง วันนี้นะครับวันนี้เนี่ยนะฮะลูกเขยก็ไปดื่มเหล้าที่บ้านเพื่อน ห่างจากบ้านของนายบุญทองพ่อตาเนี่ยประมาณสัก500 เมตรเสร็จไปดื่มเหล้าเสร็จแล้วก็ปั่นจักรยานมาเหมือนเดิมมาทวงเงินพ่อตานะฮะพ่อตากำลังดูไก่ชนอยู่อะไรอยู่ก็ไม่ให้พอไม่ให้แล้วเนี่ยนะครับนายสุรสิทธิ์บอกว่าผมก็จะขี่จักรยานกลับ
อืม ครับ
แต่เห็นพ่อตาผมเนี่ยเอาปืนเล็งมาที่ผมผมก็เลยเข้าไปแย่งปืน
อืม อืม
แย่งไปแย่งมาปืนลั่นถูกเบ้าตาพ่อตาตาย
อืม อ๋อ
อ๋อปืนลั่น
ปืนลั่นแต่ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะใช่เพราะว่าดูจากสภาพที่เกิดเหตุแล้วปืนเนี่ยนะฮะไม่ใช่ปืนของพ่อตาปืนพ่อตาเป็นปืนลูกซองนะฮะปืนเนี่ยเป็นปืนของนายสุรสิทธิ์ปืนลูกเขยนะครับแล้วก็
อืม
ลูกเขยเนี่ยเตรียมปืนมากะว่าทวงเงินสินสอดไม่ได้เนี่ยกะจะยิงเลยเพราะ
อืม
อ๋อ
ดูสภาพแผลที่ ที่เบ้าตาของนายบุญทองนั้นคือถูกจ่อยิงเพราะมีเขม่าวดินปืนติดอยู่เลย
ครับ
นะฮะ นี่ครับ ฉะนั้นก็ สภาพของหลักฐานสภาพเหตุการณ์ที่เกิดนั้นนายสุรสิทธิ์ก็คงจะลำบาก
ครับ
นี่ฮะฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ
ครับ
โดยเตรียมปืนมาทวงสินสอดเลย
อืม
นี่แหละ
ข้ออ้างเขาที่บอกพ่อตาจะยิงก่อนนั้นมันฟังไม่ขึ้น
ฟังไม่ขึ้นฮะ
อืม โอ้โหแล้วลูกสาวผู้ตายเนี่ยจะว่ายังไงเพราะว่า คนที่ยิงก็เป็นสามีตัวเองแท้ๆเออ
ใช่สามียิงพ่อตัวเองตาย
โอ้โห
โอ้โห
เนี่ย อีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้ไม่ยิงกันตายแล้ว
ครับ
ครับ
เกิดขึ้นเมื่อตอนเย็นนี้เองนะครับ ทางผู้อำนวยการของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์นะครับแจ้งว่า มีนักเรียนที่มีอาการอาหารเป็นพิษนะครับเป็นเด็กนักเรียนของโรงเรียนบ้านนายเหรียญนะฮะอยู่ที่บางบอนนี่เองนะครับเด็กอาหารเป็นพิษเนี่ยนะฮะมีตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยม3นะฮะ80 กว่าคนนะฮะมีทั้งปวดท้องอาเจียนนะครับหนักบ้างเบาบ้างนะครับแล้วด้วยความที่เด็กเป็นกันเยอะก็ต้องทยอยส่งหลายโรงพยาบาลนะฮะโรงพยาบาลราชพิพัฒน์4 คนไม่ใช่40 คนโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์55 คนศูนย์สาธารณสุขอีก10 คนนะฮะอีก1 คนผู้ปกครองส่งโรงพยาบาลบางประกอบนะครับ ก็คาดว่าสาเหตุก็น่าจะมาจากอาหารกลางวันของโรงเรียนนะฮะ
อืม
ซึ่งเด็กนักเรียนส่วนมากแล้วเนี่ยจะทานอาหารเหมือนกันทั้งโรงเรียน
ครับ
นะครับแล้วพอช่วงเย็นๆก่อนกลับบ้านก็มีอาการนะครับปวดท้องอาเจียนสอบถามจากคุณครูประจำชั้นอนุบาลคนหนึ่งนะฮะคุณครูสุกัญญาเนี่ย บอกว่าน่าจะเกิดจากอาหารกลางวันแหละตอนเช้า ไม่น่าจะใช่นะตอนเช้าเด็กก็กินนมโรงเรียน มันไม่น่าจะส่งผลมาถึงตอนเย็น
อืม
ครับ
ฉะนั้นน่าจะเป็นอาหารกลางวันมากกว่านะครับซึ่งก็ให้แม่ครัวทำแล้วก็กินร่วมกันทั้งโรงเรียนนะฮะก็มีแกงผักตำลึงผัดหน่อไม้แล้วก็ซูชิของหวานก็เป็นไอติมนะครับ เขาก็เลยต้องตรวจสอบดูว่ามันจะต้องมีอาหารสักอย่างหนึ่งของตอนกลางวันน่ะ ที่เด็กกินเข้าไปแล้วจนกระทั่งทำให้เกิดอาหารเป็นพิษเนี่ยนะฮะ ก็ส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับก็จะกลับบ้านได้นะครับส่วนบางส่วนซึ่งเป็นส่วนน้อยเนี่ยก็ยังต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลดูอาการไปก่อนนะฮะ
อืม
อาหารเป็นพิษช่วงนี้หน้าร้อนนะครับต้องระวัง
ใช่
อืม
คืออาหารบางอย่างเนี่ยบางถ้าทำทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันบูดง่าย
ครับ
มันเสียง่าย
แล้วบางทีไม่ต้องนานด้วยอาหารบางอย่างถ้าเป็นกะทิอะไรเนี่ยแป๊บเดียว
อืม
เปรี้ยวเลย
ใช่ใช่
นะฮะ
บางทีมันไม่ออกรสชาติด้วยนะ
หรือ
คือ ดมดูเนี่ยไม่รู้ว่ามันบูดด้วยนะแต่ว่าจุลินทรีย์เนี่ยมันแพร่กระจายเยอะ
อืม
ใช่อย่างที่เรารู้กันเลยเนี่ยตอนช่วงน้ำท่วมก็คือว่า แตงกวาเนี่ยห้ามใส่ลงไปในข้าว
ครับ
อืมอืม
แตงกวาเนี่ยถ้าใส่ลงไปในข้าวแล้วนานๆเนี่ยบูดทั้งกล่องเลย
เออเออ
พูดถึงช่วงน้ำท่วมเนี่ยนะฮะ วันนี้เนี่ยที่ โรงพยาบาลดอนเจดีที่อำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งบอกว่ามีชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยถูกจระเข้ กัดนะฮะก็เลยไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับปรากฏไปเจอนายประสิทธิ์ดาวเรืองนะครับ คุณประสิทธิ์เนี่ยมีบาดแผลถลอกที่แข้งขวาก็สอบถามว่าไปโดนอะไรเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า ตัวเองเนี่ยเมื่อวานนี้ตอนเย็นไปขุดหน่อไม้ที่ริมแม่น้ำท่าคอยไปเพียงคนเดียวนะครับ กำลังเดินหาหน่อไม้อยู่ สายตาเนี่ยเหลือบไปเห็นจระเข้นอนหมอบอยู่ที่โคนกอไผ่ทีแรกเนี่ยคิดว่าเป็นตัวเงินตัวทอง เข้าไปดูใกล้ๆอ้าวจระเข้ตกใจฮะแล้วจังหวะนั้นจระเข้เนี่ย พุ่งเข้ามาจะกัดที่ขาแต่ว่าโชคดีคุณประสิทธิ์เนี่ยหลบทันแต่ว่าจมูกจระเข้เนี่ยมาชนที่หน้าแข้ง ตัวเองก็หงายท้องไปเลยนะฮะ เสร็จแล้วจระเข้ก็หนีลงไปในแม่น้ำนะครับ หลังจากนั้นจระเข้เนี่ยย้อนกลับขึ้นมาที่ชายตลิ่ง ด้วยความโมโหเนี่ยคุณประสิทธิ์บอกใช้มีดตามลงไปฟันที่ปลายจมูกจนได้รับบาดเจ็บแล้ว
โอ้โห
แม่
จระเข้ก็ดำน้ำหนีไป
แม่
ไปเล่าให้คนอื่นฟังเนี่ยทีแรกไม่มีคนเชื่อฮะก็เลยบอกว่าเนี่ย มันมีไข่จระเข้ด้วยนะ แล้วก็พาชาวบ้านมาดูรังไข่ฮะเมื่อสักครู่จะเห็นนะฮะ
อืม
มีคุณประสิทธิ์บอกมีอยู่20 ฟองนะฮะเขาก็เลยเชื่อแล้วมันถูกจระเข้จริงๆคือไม่ถึงกับกัดนะฮะแค่มาโฉบมาโดน
อืม อืม เออ
แล้วก็ล้มลงไป
เออขายังเจ็บอยู่นะฮะ
เนี่ยฮะ
อืม
เป็นรอยถลอก
เออ
นี่ตามลงไปฟันจระเข้ในน้ำเหรอ
นะฮะ
โอ้โหอย่างไกลทองเลย
เป็นฮะ
เนี่ยฮะ
เป็นยังไงฮะ
ชาวบ้านเขาก็ฮือฮากันแต่ว่า ส่วนหนึ่งเนี่ย นี่โชว์พระด้วย ส่วนหนึ่งก็เชื่อว่าเอ๊ะ น่าจะเป็นจระเข้ที่อยู่ในน้ำเนี่ยคือชาวบ้านเขาเชื่อว่ามีศาลของหลวงพ่อยอดวิมานแถวนั้นเขานับถืออยู่นะฮะ
เออ
เอ๊ะเป็นจระเข้เจ้าที่หรือเปล่า อีกส่วนหนึ่งเนี่ยบอกว่าสงสัยจระเข้หลุดจากฟาร์มนั่นแหละตอนที่ มีเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านเคยใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงตายมาแล้วหลายตัว คงจะมีหลุดรอดเหลือนะครับแล้วก็มันมาวางไข่แล้วคงจะหวงไข่อะก็เลยเฝ้าอยู่ที่บริเวณรังไข่คุณประสิทธิ์เดินผ่านมาพอดีก็เลยจ๊ะเอ๋เลย
อืม
เนี่ยฮะ
เคนั่นน่ะแล้วพวกก็ถอยล่างสองขาวมันลองอุ๊กอุ๊กมันก็โดดไส้เลย เห็น ตัวใหญ่ครับ มันกระโดดลงน้ำสักพักนึงมันก็ขึ้นมาใหม่ มันจะขึ้นมาใหม่แต่นี้พวกก็เอาเลี้ยนลงไปฟันมัน มันจะขึ้นมากัดอีกแล้วเลย มันห่วงไข่มันจะขึ้นมาทีหลัง มันมีไข่อยู่หลัง ถูก
มันอยู่กอไม้หรือไงฮะ
มันอยู่ใกล้ๆกอไผ่แต่นี่มันหลังมันนะมันใช้ยาแห้งๆมกอยู่ ไม่มีพักตบใจนะ
เยอะไหมพี่
ไข่20 ฟอง หมดเล็กว่าแน่นอน
เนี่ยฮะ ตอนนี้จระเข้ก็หนีไปได้อยู่นะครับก็ที่ริมแม่น้ำท่าคอยอำเภอดอนเจดีนะฮะ ก็คงต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปดูแลหน่อยเพราะว่า ชาวบ้านก็คงจะผวาแหละ
ครับ
มีแบบนี้
ก็ยังจับไม่ได้นะจระเข้ยังอยู่
ยังจับไม่ได้
เอาละฮะเราพักกันสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับ